เป็นหย่อมเป็นหย่อมไปเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็ทำคอนเทนต์ของใครของมันจ้ะ เอาวิวสวยๆ งามๆ ให้กับทุกคนได้เบิ่งกัน นี่แหละค่ะพี่น้อง หาดชะอำค่ะ สวยนะคะพี่น้องจ๋า ขอบอกเลยว่าสวยค่ะ ตรงนี้นะคะ ลานเนี่ยค่ะ เรามาเราจะจอดรถไว้ตรงนั้นนะคะ เราจอดแล้วรถนะคะ นี่พูนไปทางใต้ก็มีคนเล่นเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย มองเบิ่งแล้วก็สวยงามค่ะ แต่ว่าเจ๊ฟ้าก็เวลาบ่มีปานใดนะ ก็เลยบ่ได้เที่ยวนานค่ะ อยู่ที่ชะอำ เพราะว่าจะเดินทางต่อค่ะพี่น้องจ๋า จะเดินทางไปหาลูกชายอยู่ที่ลพบุรีค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ สวยบ่ เบิ่งเนี่ย เจ๊ฟ้าเอาวิวสวยงามให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มองแล้วก็นะคะ เย็นตาสบายใจ ไม่เครียดไม่ซีเรียสนะคะพี่น้อง ทะเล นานทีได้มานะคะ คงปีนี้นะคะ ปีหน้าปีสุดท้ายแล้วนะคะ เทอมหน้าเทอมสุดท้ายแล้วก็จะไม่ได้มาแล้วนะคะ จะได้เข้ากรุงเทพแล้ว เพราะว่าลูกจะได้กลับไปเรียนอยู่ที่